ครับ
นะกูก็เลยให้ iPhone เป็นลดราคาให้มึง
ครับผม
นะแล้วก็กูจะบอกว่า อย่าสำออยที่มึงเข้าโรงพยาบาลเพราะว่ามึงไปรับพรีเซนเตอร์ลดความอ้วนแล้วมึงไม่แดกแล้วมึงก็มาเป็นลมในรายการกู
ไม่
นะ อีทอยยังต้องซื้อเองเลย
แต่นี่ขอบคุณมากครับที่ให้ครับ เป็นผู้ใหญ่ที่เมตตามากๆนะครับ ขอให้อายุวันโนสุขังพลัง <laughs> ขอบคุณแม่มดมากๆเลยนะครับ
อีทอยยังต้องซื้อเองเลย
เปย์หนักเพื่อน้องรัก มดดำซึ้งใจ ‘แจ็ค แฟนฉัน เปย์ iPhone 12 รับขวัญหลังทุ่มทำงานจนน็อค เป็นพิธีกรสายมูและเจ้าบุญทุ่มสุดๆนะครับสำหรับมดดำคชาภา อย่างล่าสุดนะครับก็มีการทุ่มเงินหลายหมื่นนะครับเปย์ iPhone 12 ให้กับน้องรักอย่าง ‘แจ็ค แฟนฉัน เพื่อเป็นการรับขวัญ ที่ก่อนหน้านี้นะครับหนุ่ม ‘แจ็ค แฟนฉัน เนี่ยโหมงานถ่ายละครด้วยอย่างหนักนะครับจนน็อคต้องหามเข้าโรงพยาบาลนะครับและมดดำเนี่ยก็โพสต์บน IG ส่วนตัวนะครับบอกว่านะครับอีแจ็คมึงตีรถกลับมาจากกาญจนบุรีไม่หลับไม่นอนมาตี3มาถ่ายรายการเทปเดียวนะมันคุ้มไหมวะชีวิตถ่ายรายการเสร็จแล้วสรุปไปนอนเข้าโรงพยาบาลโถเอ้ยมึงนี่โคตรซึ้งเลยกูจะไม่หยุดทำรายการก็เพราะมึงที่เต็มที่กับรายการขนาดนี้ขอบคุณแกนะไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยวะแล้วก็แท็กไปถึง ‘แจ็ค แฟนฉัน นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำเอาน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวนะก็เป็นข้อความซึ้งๆจากมดดำคชาภานะครับ งานนี้หนุ่ม ‘แจ็ค แฟนฉัน ก็ได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักพร้อมระบุว่านะครับรักแม่มดดำที่สุดที่ให้ iPhone 12 นะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับพิธีกรอันดับหนึ่งแห่งปีพร้อมกับติดแฮชแท็กอีกอันหนึ่งนะพรุ่งนี้ผมจะไปมาบุญครองนะครับแล้วก็แท็กไปถึงมดดำคชาภานะครับหลังจากนั้นนะครับมดดำเนี่ยก็เข้ามาตอบคอมเมนต์นะแล้วก็บอกว่าโอนเงินด้วยอย่าสันดานเอาไปขายกูตามด่ามึงถึง iPhone 13 ออกแน่มึงหลังจากนั้น ‘แจ็ค แฟนฉัน ก็คอมเมนต์ตอบไปว่าฮ่าฮ่าฮ่ารู้หมดเลยมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน